สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม Ragnarok Origin นั่นเองครับผมซึ่งวันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูงานเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ของเกม Ragnarok Origin หรือว่า RO นั่นเองนะครับผมจัดที่โรงแรม Waldorf Astoria Bangkok นะครับซึ่งเป็นโรงแรมแบบหรูหราหมาเห่าแบบที่ผมไม่ควรจะได้เข้าไปอ่ะที่ผมไม่ควรจะได้เข้าไปอ่ะต้องขอบคุณมากๆนะครับทีมงาน ROO ที่เชิญผมไปเป็นแขกรับเชิญในงานเปิดตัวของเกมด้วยนะฮะที่สำคัญนะครับวันนี้เนี่ยจะได้เจอแบบเพื่อนๆเหล่าสตรีมเมอร์คอสเพย์ดังๆเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีใครไปงานนี้บ้างแต่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นครับวันนี้พรีเซนเตอร์ของเกม Ragnarok Origin มาด้วยครับนั่นก็คือคุณใหม่ดาวิกาครับโอ้โห ผมนี่แบบกรี๊ดกราดเลยพอรู้ว่าเป็นแบบใหม่ดาวิกาโอ้โห เฮ้ยฉันจะได้เจอดาราดังแบบระดับโลกเหรอวะน่าจะถึงเวลาแล้วแหละเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไหมไปกันเลยฮะ นี่ก็จะเป็นบูธลงทะเบียนนะครับ ตามมาฮะ นี่ครับจะเป็นซุ้มถ่ายรูปนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมีแบบเหล่าคอสเพย์สตรีมเมอร์ KOL มาถ่ายตรงนี้
สตรีมเมอร์กับ
นะครับ
KOL อันเดียวกันปะ
ก็คล้ายๆกันนะ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีขึ้นเวทีด้วยครับแล้วก็มีแบบชิปดอนคุณจุ๊บแจงอีกคนหนึ่งมีนักลาดแอดออฟมีแป้ง3ป๋องไฟ PVP 33 ด้วยนะฮะโอ้โหนี่จะหมุนไปไหนฮะเนี่ย
ให้ดูรอบๆไหม
ไม่รู้ นะอ่ะไปแต่งหน้าก่อนทุกคนนะฮะเดี๋ยวจะไม่ทันเขาแต่งหน้ากันหมดแล้วผมยังไม่แต่งเลยมัวแต่อัดคลิป นะไป ตอนนี้เรามาเจอ KOL ท่านแรกของเรานะฮะ
Junqko Channel ครับผม
เอาไม่ใช่
เฮ้ย แอดทีวีครับผมโยโย่
ตอนเปิดเซิร์ฟเนี่ยจะเล่นอาชีพอะไรฮะ
คำถามนี้แม้แต่ตัวเองยังตอบไม่ได้เลยครับ ยังไม่รู้จะชีวิตรันทดเป็น assassin ต่อไปไหมนะครับถ้าอยากดูแอดเนี่ยก็ต้องให้ไอเนี้ยแบกนะครับเป็นแอดที่เกาะพระนะครับผม เพราะมันเท่ครับพัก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 นี่แหละ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียง critical ไงพัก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 
ผมอะนักไม้ใครเติมนักไม้แล้วผมมาบอกมาได้เลยผมวัดได้ทุกคนแหละ
สวัสดีครับผมชิปดอนนะครับภาคนี้ผมจะเล่นโนวิดก่อนครับแล้วก็จะเป็น Swordsman นะครับแล้วก็จะเป็น Knight ครับผมความทรงจำที่ดีที่สุดเลยนะครับตอนเล่น Ragnarok Origin ไต้หวันครับผม นี่ไงเลยทำให้ต้องมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ global นั่นเองนะครับผมเพราะเกมเขาดีมากครับผม
สวัสดีครับผมบิวจากช่องวิว Channel นะครับผมก็หัวหน้าเผ่าวิสาจแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
ผมบีจากช่องซิก้านะครับผมวันนี้คุณมาทำอะไรครับเนี่ย
เอ้าผมต้องสัมภาษณ์คุณ
เอาเหรอ
เปิดจริงเนี่ยจะเล่นอาชีพอะไรฮะ
แน่นอนครับผมช่องวีนี่ต้อง Wizard ครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นความทรงจำกับ RO ดีๆก็คือว่าน่าจะได้เล่นเกมนี้กับพี่ชายตอนเด็กๆเนาะเป็นเกมแรกเลยที่เราแบบนั่งเล่นด้วยกันในร้านเกมอะไรแบบนี้สนุกนะเหมือนใช้เวลาพี่น้องด้วยกัน
เกม Rising Face ครับผมโอ้ยผมนี่คือใจ Assassin ทั้งใจอยู่แล้ว
แบบปาบเลยนะ
เพราะผมเป็นคนชอบแอส สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการขโมยเงินแม่ไปเติมเกม
สวัสดีครับผมซินิเกอร์ครับทำช่องซินิเกอร์นะครับผมเป็นสตรีมเมอร์ที่ทำข้อมูล ROM ขอโทษเอาใหม่ ไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มีนะ สวัสดีครับผมชื่อนิกนะครับจากช่องซินิเกอร์นะครับก็ทำข้อมูล RO นะครับแล้ว Origin คือตอนนี้ใจอยากเล่น Paladin ครับแต่ Paladin น่าจะยังไม่เข้าใช่ไหม
Paladin
ก็คิดว่าน่าจะเล่นสาย support เป็นพระไปก่อนครับผม
โคเอ็ม Channel สวัสดีครับเพื่อนเชียร์ให้เล่นแอดอีกแล้วเนี่ย
แอดอีกแล้วโอ้โห
หลังจากที่มาเล่นแล้วก็เจอเพื่อนๆน่ารักทุกคนคุณ junqko คนนึงนะ
คาฟ้าฝากของหน่อยได้ไหมคะ ขอของขึ้นหน่อย
ขอเสียงปรบมือดังนะครับให้กับพี่ใหม่ดาวิกาโฮเน่ ใหม่สวัสดีครับ คือต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะมีการเปิดแค่ TVC เท่านั้นเองแต่วันนี้พี่ใหม่เนี่ยคือเคลียร์คิวมางานในวันนี้โดยเฉพาะเลยทีเดียว
แน่นอนค่ะแน่นอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เริ่มจากพี่ junqko ก่อนเลย
ครับผม
พี่ junqko นี่แบบว่าถ้าเกิดเกมอัพ patch ใหม่เมื่อไหร่เนี่ยประมาณเที่ยงกว่าๆบ่ายกว่าก็จะมาแล้วผมยุ่งๆมา stream บอกว่าเฮ้ย patch เนี่ยมันอัปเดตอะไรบ้างนะทุกคนนะดูนะนี่เอ้ยมันเปลี่ยนไปแล้วนี่
คือเอาจริงๆนะบางอย่างชี้แจงเยอะกว่าหลังบ้านอีกนะครับ
จริง
รู้หมดแล้ว
เรื่อง patch ใหม่อะไรพี่ junqko เขารู้หมดเลยนะฮะพี่ junqko ก็ถามก่อนว่า Ragnarok เนี่ยจริงๆคือ เล่นมานานแค่ไหนแล้วครั้งแรกที่รู้จักเกมนี้คือเมื่อไหร่
ก็น่าจะ เกือบ 20 ปีฮะที่แบบ มีพี่ข้างบ้านผมเนี่ยมาชวนเล่นนะแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่แบบเสียตังค์กับเกมนะ
นอกจากเสียตังค์แล้วยังมีการแบบเสียอย่างอื่นด้วยไหมเพราะว่าเป็นพี่ข้างบ้าน วุ่นรักสาวข้างบ้านมีไหม
อย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
แต่ว่าต้องเสียตังค์จริงเพราะเมื่อก่อนเสียตังค์เนี่ยคือการเติมเวลาเติมชั่วโมงเข้าไปเล่นในเกม on ทิ้งไว้อย่างนี้เป็น3 วัน 8 วันไม่ได้แล้วนะครับเมื่อก่อนต้องเติมตังค์เข้าไปเล่นในเกมแล้วความทรงจำที่พี่
ผม
junqko เนี่ยคิดถึงที่สุดเกี่ยวกับ Ragnarok คืออะไรครับ
ก็เป็นช่วงแรกๆที่เล่นครับเพราะว่าช่วงแรกที่เราเล่นเนี่ยคือแบบ มันเรายังไม่รู้อะไรเลยฮะมันก็เลยแบบว่ามันมีความใหม่เป็นเหมือนแบบการผจญภัยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่ง
เดินออกไปแบบโดนกระต่ายตีตายก่อนเลยผมว่า
ยังไม่ประสีภาษาไว้ ก็คือเป็น mmorpg เกมแรกๆเลยล่ะในเมืองไทยที่แบบฮิตฮอตมากๆ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาแบ่งทีมเล่นเกมกันดีกว่า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ROO Quizzes ตอบไม่ถูกว่านี่คือ BGM ของสถานที่ไหน พี่ Junqko เป็นไงดูทีมผมเป็นไงไหวเปล่า
เดี๋ยวนะใครเลือกทีมให้มึงอ่ะ
ไม่ในสคริปต์เขาเขียนมา
เอาเหรอ
แบ่งมาแบบนี้
นี่ไม่เอาอะไรเลยเหรอตอนนี้
พี่ Junqko เมื่อกี้คือ background music ของสถานที่ไหนครับ
เบียร์รันครับเป็น
เบียร์รันเบียร์รันไอแลนด์เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
อะไรกันวันนี้
ไหนเสียงมันจะเป็นไงพี่ Junqko ขออีกที
ตึ้งออกมาก่อน
ตึ้งตึ้งตึ้ง นี่ฮะเราจะให้แต่ละทีมนะครับเลือก number เปิดขึ้นมาว่า
แล้วตอบ
ใช่ว่านี่คือการ์ดบอสตัวไหน
โอเค
เอาเบอร์7ค่ะเบอร์7ครับเปิดมาเลยเบอร์7
ผมไม่ชอบเลข7
พี่แป้งเฮ้ยคุณ Junqko ผมตอบได้ว่ะถึงแม้จะเห็นแค่ใบไม้ตัวเล็กๆตัวนี้มีชื่อว่า
เป็นเอ็ดการ์ครับ
What
มันไปเห็นอะไรตรงไหนวะน่ะ
What คุณ Junqko What เอ็ดการ์เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
โอ้โห แล้วเปิดพอดีเลยนะเลข7พอดีเลยอะ
คือถ้าเห็นช่วงนี้ช่วงเบอร์27 28เนี่ยไม่ตกใจเพราะเอ็ดการ์มันง่าย
ใช่
แต่พี่ Junqko ไปเปิดอันนั้นอ่ะ
กิ่งใบไม้ข้างบนจะเห็นได้ไงอ่ะ
มันรู้ได้ยังไง bro
การบอล
อ๋อเขาจะบอกว่าเขาดวงดีการบอลเขาตกบ่อย3 2 1เริ่มเกม เมื่อสักครู่นะฮะทีมที่ชนะนะฮะก็เป็นทีมของคนที่เติมเยอะกว่า
ครับผม
นะฮะพี่ชิปดอนคือชนะไปเลยทีมนู้น
ตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับงานเปิดตัว Ragnarok Origin นะครับโอ้โหมีความแบบหลากหลายมากสนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นมากนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดเกม Ragnarok Origin กันเยอะๆนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยฮะ